สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับหอคอยชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันนะครับผมมาดูแนวทางการผ่านกันนะ ก็ดองมานานเหมือนกัน โอเคมาดูศัตรูกันครับว่าเจอตัวไหนบ้างครับ ก็มีไปหลงคงเบ้งอ่าเฟิงเยี่ยนเนียแล้วก็เบลิก้าครับ ดูจากตัวละครก็เหมือนจะไม่ยากใช่ไหมแต่ผมลองเล่นแล้วก็ยากพอสมควรเลยทีเดียวครับ โอเคตัวแรกครับไปหลงครับ เมื่อเราจัดการมันจนตายในหลอดแรกนะ หมายถึงเลือดนะครับผมมันจะฟื้นมาในสถานะซอมบี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวที่แนะนำในการจัดการไปหลงก็ต้องเป็นพวกที่ขจัด buff ได้อย่างเช่นแบ็กโรสกับเอสนะครับผม ผมจะใช้ สอง ตัวนี้ในคลิปนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวที่เหลือก็ที่แนะนำนะอย่างเช่นลิโป้แทโอนะครับผมได้หมดนะครับโอเคนะ ก็คือว่าอย่างต่ำขอมี สอง ตัวแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว cooldown จะไม่ทันใช้นะครับผมไม่ทันกินนั่นแหละประมาณนั้นครับ เพราะว่าในสถานะซอมบี้เนี่ยมันจะอมตะนั่นเอง ถ้าเราไม่ขจัด buff มันทิ้งไปซะมันก็จะโจมตีเราไปเรื่อยๆครับ ซึ่งการโจมตีของมันเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงครับผม มีถึงสาม wave เลยนะ ตัวที่สองครับผมขงเบ้งครับ ขงเบ้งเนี่ยมี passive skill ที่ว่าอ่าอ่าต้านทาน debuff อันนี้ก็คือ debuff พวก skill Phoenix ของราเชลนะครับผม อันนี้ก็คือว่าถ้าเอาราเชลมาใช้ skill Phoenix นะก็ไม่มีผลครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่เอาราเชลมานะครับผม แต่ว่าจะเอามาสู้ด้วยก็ได้เพราะว่าราเชลเนี่ยมันมี สอง ชีวิตนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าตายไปในชีวิตแรกแล้ว ถ้าผ่าน wave ไป มันก็จะสามารถตายได้อีกรอบนั่นเองครับ อ่ะเฟิงเยี่ยนครับอมตะสาม turn นะครับผม แล้วก็ skill เดี่ยวที่รุนแรงมาก หกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ทะลุ buff นะ แล้วก็ skill หมู่ที่ทำให้เราตีเบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลดค่าความเสียหายนั่นเอง เนียครับผม skill หมู่ สอง skill นะครับ ติดช็อตกับขจัด buff นะ เร่ง turn นั่นแหละ แล้วก็ skill ต่อเนื่องครับอ่าอมตะทางกายภาพถึง สาม turn ครับ ค่อนข้างปวดนะฮะ ตัวสุดท้ายครับเบลิก้าครับ ลดค่าความเสียหายทางเวทนะครับ เราโจมตีเวทใส่ทีมนี้ครับ จะเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลดค่าความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็ skill อ่า active นะ ก็ skill หมู่ สอง อัน อ่า โอเค ของรางวัลนะครับ เครื่องประดับ ห้า ดาวครับ ถือว่าแจ่มมากครับ แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันครับว่าจะได้อะไร เพราะมันจะสุ่มนะ อ่ะ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้ทีมนี้นะครับผม เนี่ย ทีมนี้ครับที่ผมเซตไว้ครับ ก็คือใช้แบ็กโรสตัวทำ damage หลักนะครับ แล้วก็เอสนะครับ อย่างที่บอกไปในตอนแรกเพราะว่ามันสามารถขจัด buff ได้นะครับ แล้วก็เอาไอรีนมาครับผม ไอรีนเนี่ยมันมี สอง ชีวิตนั่นเองครับ แถมเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีม อ่า แล้วก็อีก สอง ตัวครับ จะลองใช้ทีมเน้นการเพิ่ม cooldown ครับ ก็คือยูชินกับเสี่ยวนั่นเองครับ ไม่ให้มาออก skill นะครับ มาดูกันครับว่าจะโอเคหรือเปล่า อ่ะ ส่วนตัวยืมครับผม ยืมเอสแล้วกันนะ ผมว่าเอสน่าจะตายก่อนเพื่อนเช่นเดิมครับ เพราะว่าเวลสามสี่เท่านั้น passive skill นะ มาดูกัน passive skill ผมตั้งอย่างนี้ครับ อันนี้คือหน้าหนึ่งนะครับผม อ่ะ หน้าหนึ่งแถวบนหมด หน้าสองแถวล่างหมดนะครับ อันนี้ไม่มีผลอยู่แล้ว อันนี้มีผลใน arena นะครับ หน้าที่สามก็ตามนี้เลย โอเคนะครับ ส่วน leader ครับ ลองตั้งนาจาแล้วกันครับ เป็นธาตุมืดนะ เพิ่มพลังโจมตีเวทกับโจมตีกายภาพนะครับผม อ่ะ นี่ครับ อย่างละเก้าสิบหกนั่นเองครับ ไม่รู้จะตั้งอะไรตั้งนี้แล้วกัน โอเค ไปลุยกันเลยนะ เปิดมานี่ก็ขอใช้ skill ของยูชินแล้วกันเนอะเพิ่ม cooldown ทั้งทีมไปตัวละสามสิบวินั่นเองครับให้มันออก skill ไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นโจมตีเวทนะ ก็จะทำให้เนียเสียเลือดด้วยครับเพราะว่าเนียมันกันกายภาพก็ช่างมันครับ ใช้เสี่ยวก็ไม่ผิดอะไรครับเน้นการเพิ่ม cooldown นั่นเองครับ โอเคแบ็กโรดแหมท่านี้ทะลุ buff อมตะของเฟิงเยี่ยนครับดีมากครับแต่ว่าตอนนี้ไปหลงตายไปแล้วแล้วก็ซอมบี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นจัดการมันซะโดย skill S นั่นเองเรียบร้อยครับ จะได้ไม่มีไปหลงให้อยู่กวนใจนั่นเองครับมันอมตะนะครับผม ถ้าเราไม่ขจัด buff มันทิ้งเนี่ยมันจะตอดเราเรื่อยๆครับเราเสียเลือดเรื่อยๆด้วยครับไม่ดีนะครับ โอเค wave แรกก็ไม่มีอะไรมากครับตัวละครที่เราเจอเนี่ยมันสี่ดาวเท่านั้นครับ passive skill อะไรต่างๆเนี่ยมันยังจัดไม่เต็มนะครับ ถ้าไปถึง wave ที่สามเนี่ยตัวละครหกดาวทั้งหมดครับมันจะโหดขึ้นมากครับ โอเคเหลือขงเบ้งกับเบลิก้านะครับผม โอ้ยตอนนี้เอสก็เกือบตายเลยนะ เห็นไหมครับว่าเลือดลดไวมากครับ ผมก็เลยยืมเอสเพื่อนมาอีกตัวนั่นเองครับผมเพราะว่าถ้ามีเอสอยู่เนี่ย จะทำให้เราตีแรงขึ้นมากมายนะครับผม เท่าที่สังเกตนะหอคอยชั้นนี้มันไม่ติดช็อตไม่ติดอะไรทั้งสิ้นเท่าที่ผมลองมานะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับก็พวกมึนพวกช็อตไม่ติดเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับอ๋อมันมีนี่นี่หว่าผมเบ้งเหี่ยวมา อ้าวเวรกรรมไอรีนตายแล้วไม่เป็นไรมันเหลืออีกชีวิตหนึ่งครับ โอเคเหมือนเดิมเพิ่ม cooldown ไปครับเพิ่ม cooldown ไป ไม่ให้มันออก skill นั่นเองอ่าใช้เพิ่ม cooldown ของเตียวไปอีกอ่า อันนี้บอกไว้เลยว่าถ้า ไปหลงมันซอมบี้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องขจัด buff มันทิ้งโดยด่วนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าควรจะเอามาสักสองตัวครับ ถ้าเป็นแทโอหรือลิโป้เนี่ยเจ๋งเลยครับผมเป้าหลายเป้านะครับเวลาขจัด buff นะครับผม โอเคสองเป้าไปครับทางนี้แรงหน่อยครับเพราะว่าแบ็คโรสยืนหลังครับผมอ่าตายแล้ว ขจัดทิ้งเลยเนี่ยไอเนี่ยปวดมากครับ ถ้า skill เราไม่พร้อมใช้นะโอ้โหเราตีไปยังไงมันก็อ่าเหมือนชกกระสอบทรายอ่ะ มันไม่เสียอะไรทั้งสิ้นครับ เราต้องเร่ง turn ขจัด buff อย่างเดียวนะเท่านั้นโอเค wave สุดท้ายครับผมอันนี้แหละโหดแล้วครับ อ่า เอส เหลือหนึ่งแล้วตอนนี้ เอส เหลือหนึ่งนะครับผม ท่านี้แรงมากครับ อ่าใช้ท่านี้ไปก่อนแล้วกันครับทะลุ buff นะครับผม โอ้โห หมื่นสามลดไปครึ่งหลอดเลือดโคตรเยอะนะครับผม โอ้ยเบลิก้าแบบนี้เอสผมไปแล้วครับเรียกลงมาเลยครับผมไม่ต้องรอช้าครับ อ่าเพิ่ม cooldown เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ให้มันออก skill ครับ ก็คือว่าด่านนี้ผมว่าถ้าใช้คริสน่าจะง่ายกว่านะครับผม ใครมีคริสเนี่ยลองเอาลงมาดูครับ เพราะว่าเมื่อเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย มันจะ heal ให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ต่อตัวนะ ฆ่าไปสามตัว heal ทีเลือดเกือบเต็มนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อึดมากเลยอะเพิ่มไปอีกครับผม เพิ่มไปอีก ดีมาก แบบนี้มันยังออก skill ไม่ได้ครับ อันนี้ผมจะเก็บ skill ของแบ็คโรสไว้นะ skill บนนะครับ มันจะเร่ง turn ไงฮะ เราเก็บไว้ใช้เวลาไปหลงมันซอมบี้ขึ้นมานั่นเองครับ โอเค เหลือสองตัวแล้วแบบนี้น่าจะไม่ยากแล้วครับผม โอเค สบายเลยครับ โอเค เหลือสองเป้าครับ แบ็คโรสเราสามเป้า ชนะแน่นอน เราเหลือตั้งห้าตัวแน่ โอเค เรียบร้อย เหลือนี่ตัวเดียวแล้ว อ้าว อ๋อ มัน มันไอ้นี่ครับ สาม turn ครับผม ซอมบี้ครับ ไม่เป็นไร ไงเราก็ชนะอยู่ดีครับ โอ้โห เอาไอรีนเอ้ย จิ้มผิดตัวแล้ว ไปเลยครับผม ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วอ่าฮ่าฮ่ามาลุ้นของรางวัลกันครับ เครื่องประดับห้าดาวนะครับผม จะได้อะไรครับ ขออันที่เป็นติดสถานะละกันครับ ขอสถานะนะครับ สาธุ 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 เว่งกำจริงๆอะโทบวก critical สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กากครับผม ก็ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้ประดับติดสถานะนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการผ่านนะ ก็ผมแนะนำนะตัวที่ขจัด buff ที่แนะนำก็ต้องเป็นแทโอหรือลิโป้นะครับผมจะดีกว่าแบ็คโรสนั่นเอง เพราะว่าจำนวนเป้าที่มันเล็งอ่ะมันมีจำนวนเป้าที่มากกว่านั่นเองทำให้โดนไปหลงได้อย่างไม่ต้องคิดอะไรครับ ถ้าสมมติว่าไปหลงมันฟื้นขึ้นมาในจังหวะที่มันเหลือห้าตัวเนี่ยผมจะใช้ skill ของแบ็คโรสก็ไม่ได้ครับ บางทีมันไม่โดนนะครับผมอันนั้นก็จะเสียดายไปครับทำให้เสียเวลาด้วยแล้วก็ไอ้เจ้าไปหลงนี้มันก็ซัดแหลกครับตอบโต้สูง critical สูงนั่นเองครับผมโอเค ส่วนตัวอื่นๆที่แนะนำก็อย่างเช่นหลีจิ้งก็ได้ครับ มีคนใช้หลีจิ้งก็ผ่านได้ ลาเซียก็มีคนใช้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็คริสนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ทีเด็ดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า heal ทีหนักมากครับ เวลาฆ่าศัตรูได้เนี่ย มันจะ heal ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ทุกตัวในทีมนะ ก็ถือว่าเป็นตัว support ไปเลยนะครับ แล้วก็ในสถานะซอมบี้ก็โอ้ยอมตะนั่นเอง แต่ว่าต้องระวังเนียนนิดนึงครับ ถ้ามันใช้ท่าอิตาตาบอยนะครับ มันก็จะเร่ง turn เราทำให้คริสตายได้นะครับผม โอเคนะครับ งานคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมสำหรับหอคอยชั้น ร้อยยี่สิบหก ก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่นะ แต่วันพรุ่งนี้ครับ มีทีเด็ดแล้วก็คืออัปเดตแบบว่าเซอร์ไพรส์มากครับ ทาง Seven Knights เนี่ยได้ประกาศมาแล้วครับว่าจะมีตัวละครจากเกม Guilty Gear ออกมานั่นเอง โอ้โห แบบว่าสุดยอดครับ โคตรเซอร์ไพรส์ดีใจสุดครับ อัปเดตแบบนี้ไม่เล่นได้ยังไงนะจริงป่ะ โอเคนะครับ งั้นไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วถูกใจคิดว่า เอ้ย มันมีประโยชน์หรือว่ายังไงครับ หรือว่าชอบในการ cast ของผมเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ทันทีครับ หรือว่ากดติดตามนะครับผม บอกเลยครับว่า Channel นี้ครับ ก็ไม่ได้มีแต่ Seven Knights นะ แต่ว่าจะมีพวกเกมอื่นด้วยบ้าง แล้วก็สาระเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับ Seven Knights ก็มีครับ โดยจะเน้นไปที่ Seven Knights และ Cookie Run นะครับผม เพื่อนๆสามารถกดติดตามได้เลยนะครับผม กดฟรีแน่นอนฟรีนะครับผม ชมฟรี อ่ะ โอเคนะครับ <laughs> เผื่อเพื่อนๆสนใจก็อ่ะติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมานานก็ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ